ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชนินทร์ มหัทธนชัย พร้อมด้วยทีมงานในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในประเด็นการศึกษาด้านของการพัฒนาระบบฐานความรู้ด้านหญ้าเป็นยาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อส่งเสริมสุขภาพของชุมชนในจังหวัดเชียงใหม่ ทางทีมงานวันเราวันนี้นะครับ ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากทางปราชญ์ชุมชน ซึ่งท่านเป็นผู้รอบรู้อย่างยิ่งนะครับในด้านของสมุนไพร ท่านอาจารย์วัชรีชัยชมพูครับ ท่านเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปสมุนไพรบ้านปีระกา เป็นผู้ผลิตเครื่องสำอางจากสมุนไพรภายใต้แบรนด์ปีระกา ท่านได้ศึกษาทางด้านสมุนไพรมาตั้งแต่เด็ก และมีโอกาสเข้าเรียนในหลักสูตรของแพทย์แผนไทย สาขาเภสัชแพทย์แผนไทย อีกทั้งยังได้ศึกษาเล่าเรียนวิทยาศาสตร์ไบโอเทคโนโลยีในระดับปริญญาโท และมีผลงานวิจัยเกี่ยวกับสารสกัดสมุนไพร อีกทั้งยังเป็นวิทยากรเข้ามาให้ความรู้ด้านสมุนไพรกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเราอยู่เป็นประจำนะครับ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากพิธีกร ซึ่งท่านเป็นผู้มีความสามารถอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตส่งไม้ต่อให้กับพิธีกรของเราต่อไป ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมนายเจษฎายาวิระครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของสมุนไพรแล้วก็สมุนไพรคือผลิตผลจากธรรมชาติครับ ที่ได้จากพืชสัตว์แล้วก็แร่ธาตุที่ถูกมาผสมผสานกับสารต้นตำรับของแผนโบราณครับ และที่สำคัญยังช่วยรักษาแล้วก็บำบัดของโรคได้ด้วย และวันนี้ครับเราอยู่กันที่หมู่บ้านหมื่นถ้อยตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งที่นี่นั้นขึ้นชื่อเรื่องของหญ้าสมุนไพรครับ ซึ่งมีการแปรรูปจากการเป็นยาแผนโบราณแล้วก็เวชสำอางได้ด้วยนะครับ จากกลุ่มนะครับวิสาหกิจชุมชนบ้านปีระกานะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นตามผมมาได้เลยครับ คุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรครับผม
เอ่อ ชื่อวัชรีชัยชมพูค่ะเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรบ้านปีระกาค่ะ
ครับ ครับอืมคุณป้าครับ ผมได้ยินข่าวมาว่าที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของหญ้าสมุนไพร คุณป้าครับหญ้าสมุนไพรมีกี่ตัวครับที่เป็นหลักๆที่นี่
โอ้ที่หลักๆที่นี่นะคะ มันมีเยอะ
ครับ
แต่ว่าที่เด่นๆก็คือที่เรานำมาใช้บ่อยก็คือมีห้า มีห้าชนิดค่ะ
อืม
ค่ะ
หญ้าสมุนไพรห้าตัวเนี้ยมีอะไรบ้างคุณป้าพาผมไปชมหน่อยได้ไหมครับ
เอ่อ อย่างแรกนะคะ
ครับผม
ที่ ที่เราเห็นขึ้นอยู่เยอะๆนี่คือ อันนี้เรียกว่าภาษาพื้นถิ่นเรียกว่าหญ้ารีแพร์นะคะ
ครับผม
แล้วก็ภาษาที่เราจะใช้เป็นทางการก็คือหญ้า Barbed Grass
ครับผม
ค่ะ เอ่อ หญ้าเนี่ยสามารถที่จะเอามาแปรรูปทำเป็นเครื่องสำอางได้ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู
อืม ครับผม
สภาพผิวค่ะ แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้ทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ
อืม ครับผม ครับ
ในด้านเป็นยานะคะเราสามารถที่จะนำมาสกัดหรือทำมาเป็นชา
ครับ
เอ่อ ดื่มใช้ดื่มต้มหรือว่าชงเป็นชาดื่ม
อืม ครับ
ในช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนให้กับข้อต่อต่างๆในร่างกายนะคะ
ครับ
ปรับสมดุลในสภาพร่างกายแล้วก็ช่วยในเรื่องผิวพรรณและอีกทั้งยังช่วยในเรื่องของ
ครับ
เอ่อ สตรีหลังคลอดบุตรนะคะ ก็จะใช้ เอ่อ ในเรื่องกระชับ
ครับ
ช่องคลอดแล้วก็มดลูกเข้าอู่เร็วนะคะโดยการใช้รมค่ะ
ครับผม ครับ อืม เอ่อ ได้ยินข่าวมาว่าหญ้าตัวเนี้ยครับสามารถรับประทานสดได้ด้วย
ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ต้องกินสด ๆ ได้เลยจากต้น อย่างงี้เลยใช่ไหมครับอืมถือว่าเป็นหญ้าที่มีออร์แกนิกด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อ ใน ในสวนเราจะเป็นการปลูกแบบออร์แกนิกหมดเลยอะค่ะ
อืมแล้วมี
เราไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีค่ะ
อ๋อ โอเคครับ แล้วมีตัวอื่นอีกไหมครับผม?
เอ่อนอกจากนี้แล้วเราก็ยังมีหญ้าเอ็นยืดนะคะ
ครับ
หญ้าเอ็นยืดค่ะ อันนี้ในช่วยในเรื่องของ
อืม
เอ่อ บรรเทาอาการปวด
ครับ
ปวดข้อปวดเมื่อยกล้ามเนื้อต่างๆอะนะคะ
ครับผม
ก็ใช้ผสมตัวยาอื่นๆ
อืม
เอ่อ ทำเป็น น้ำมันนวด
ครับ
หรือทำเป็นน้ำฉีดพ่นแล้วก็เป็นอาหารได้ด้วยนะคะ
ครับ
ช่วยขับลมช่วยในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของกระเพาะอาหารช่วยย่อยอะไรพวกนี้นะคะ
ครับผม ครับผม แล้วอย่างถ้าสมมุติว่ากรณีผมจะปลูกเอง อย่างเงี้ยครับ สามารถปลูกเองได้เลยนะครับ หรือต้องมี เอ่อ เขาเรียกว่าบรรยากาศ อากาศ หรือว่ายังไงครับ ในสภาพผิว
มันขึ้นได้ทุก ทุกสภาพพื้นที่ค่ะสภาพอากาศทุกสภาพอากาศ
ครับผม
ไม่ว่าภาคไหนค่ะ
อืม
ทั่วประเทศไทยปลูกได้หมดค่ะ เอ่อซึ่งหญ้าเนี่ยต่างประเทศก็มีนะคะ
อืม ครับผม
การปลูกก็ใช้เมล็ดค่ะหรือว่าแยก
อ๋อ
แยกหน่อค่ะ
อืม
ค่ะ ปลูกง่ายค่ะ ขึ้นได้ทุกที่ค่ะ
ครับ อืม ก็ถือว่าเป็น เอ่อ พืชพันธุ์ที่สามารถปลูกได้ทุกที่ แล้วก็อยู่ได้ทุกที่เลยนะครับโอเคครับแล้วจะมีอีก
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ เอ่อนอกจากนั้นนะคะ
ตัวไหมครับ?
เรายังมี
ครับ
เอ่อ อันนี้เรียกว่า หญ้าน้ำนมราชสีห์ใหญ่
อื
นะคะ
ม ช่วยอะไรบ้างครับผม?
เอ่ออันนี้จะช่วยในเรื่องของการ การรักษาผิวหนังนะคะ เป็นโรคผิวหนัง
ครับ
แล้วก็ เอ่อ รักษาหูดได้ด้วยยาง
อื
ซึ่งยางของมันเนี่ย
ม
แล้วก็ใช้ต้มน้ำช่วยในการย่อยอาหาร ต้มน้ำดื่มนะคะ
ครับ
แล้วก็ อ่า ช่วยในเรื่องของ อ่า น้ำในหูไม่เท่ากันอะนะคะ
ครับผม
ที่ ที่เวียนหัวเวียนศีรษะเนี่ยค่ะช่วยในเรื่องของปรับธาตุต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
ต้มน้ำดื่มโดยการชงเป็นชานะคะ
อืม แล้วอย่างกรณี เอ่อ เมื่อกี้คุณป้าบอกว่าช่วยรักษาหูด มันต้องใช้แบบ แบบสด ๆ เลย หรือว่าต้อง
สดๆเลยค่ะคือเด็ดเด็ด
อ๋อ เด็ดมาแล้วก็
เด็ดแล้วก็มันจะมียางนะคะยางขาวๆเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับ
เนี่ยค่ะ
ก็คือจะมียางขาว ๆ อยู่ข้างใน แล้วก็
ใช่ค่ะยางขาวๆเนี่ยค่ะ
สามารถเอาไปป้ายตรงที่เป็น
ใช่ค่ะ
อันนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
อืม ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าสรรพคุณที่ สามารถรักษาได้ทุกโรคเลยจริง
ใช่ค่ะใช่ค่ะมีคุณประโยชน์มากมายนะคะ
ๆนะครับ อืม
หญ้าน้ำนมราชสีห์ใหญ่หรือว่าบ้านเราเรียกหญ้าน้ำหมึกค่ะ
อ๋อ ครับ ก็คือสามารถปลูกได้ทุกที่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะขึ้นได้ทุกที่มันมันเป็นหญ้านะคะเป็นวัชพืชอย่างหนึ่งอ่ะขึ้นได้ทุกที่
ครับ ขึ้นได้ทุกที่ อ๋อ ครับผม
ค่ะ
อืม
ทุกสภาพอากาศนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ แล้วคุณป้า แล้วก็มีตัวไหนอีกบ้างครับ
เอ่ออีกอย่างหนึ่งคือหญ้าปากควายนะคะ
อาหญ้าปากควาย
หญ้าปากควายตัวนี้นะคะ
ครับผม
ก็เอ่อจะมีสรรพคุณที่ช่วยในเรื่องของปรับธาตุนะคะ
อาครับผม
โดยการต้มน้ำดื่มนะคะทั้งรากทั้งต้นเลยนะคะ
อืม ครับผม
ทั้งดอก
อ
เอ่อื
ม
ต้มน้ำดื่มจะช่วยปรับธาตุแล้วก็อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของ
ครับ
แก้ท้องเสีย
ครับผม
สมัยก่อนเนี่ยนะคะยังวิทยาการทางการแพทย์ยังไม่ก้าวหน้า
ครับผม
ได้เกิดโรคระบาดคือโรคอหิวาระบาดขึ้นก็คนโบราณจะใช้หญ้าปากควายแล้วก็ใบทับทิมแล้วก็ใบฝรั่งนะคะมามัดรวมกันแล้วก็ต้มน้ำดื่มก็จะช่วยในเรื่องของโรคอหิวาได้
ครับผม ครับ ครับ อื ม ครับ
นะคะค่ะ
อืม เท่าที่ผมเห็นมานะครับ หญ้าเนี่ยขึ้นได้ทุกที่เลย
ใช่ค่ะ
อืม
มันมันสามารถขึ้นได้ทุกที่มันเป็นวัชพืชอะนะคะแต่ว่าคุณประโยชน์เยอะ
ครับผม ครับอืม
นะคะแล้วก็ที่เห็นเห็นที่เป็นหญ้าอยู่นะคะเป็นต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยสามารถทำเป็นยาได้หมดนะคะมีสรรพคุณทางยาหมดเลยค่ะ
ครับผม ครับอืมก็ถือว่าวัชพืชที่เราเห็นทุกวันนี้เป็นยาดี
ค่ะ
ๆ นี่เอง แล้วก็มีสรรพคุณที่หลากหลายด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม น่าสนใจ โอเคครับ ต่อไปเลยครับคุณป้าครับ
ค่ะเอ่อตรงนี้เรียกว่าฟ้าทลายโจรอะนะคะ
ครับผม
เอ่อจะมีรสขมแล้วก็เป็นยาเย็นนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ช่วยในเรื่องของแก้อักเสบ
ครับ
แก้ปวดเมื่อยนะคะเอ่อแก้ไอแก้ท้องเสีย
อืม ครับผม
ค่ะสรรพคุณเยอะนะคะเอ่อแล้วก็เราจะสกัดเอาเอาบางทีเราก็เอามาทำเป็นแคปซูล
อื
เอา
ม
ถ้าหากว่ามีอาการปวดท้องท้องเสียก็สามารถเอารับประทานได้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเราก็เอามาทำสกัดทำเป็นน้ำมันนวดนะคะ
ครับ อืม อืม
แก้ปวดเมื่อยแล้วก็แก้แมลงมีพิษ
ครับ ครับต่อยได้อาอืม
กัดต่อยได้
เท่าที่ผมเห็น
ค่ะ
ก็คือก็จะมีผลิตภัณฑ์มากมายเลยที่เป็น เอ่อ นำ เขาเรียกฟ้าทะลายโจรมาเป็นยารักษาเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ผมก็ได้ยินข่าวว่าที่นี่เนี่ยมีการผลิตเป็น เขาเรียกว่าครีม หรือยาหม่องได้ด้วยใช่ไหมครับโดยใช้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฟ้าทะลายโจร
ค่ะ
มาเป็นส่วนประกอบหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ เป็นเป็นครีมนวดค่ะ
ครับ
นวดผ่อนคลาย
อืม อย่างงี้ผมก็อยากรู้แล้วว่ามันมีวิธีทำหรือขั้นตอนยากไหมนะครับก่อนจะทำมาเป็นเขาเรียกว่ายาหม่องที่เราใช้กันทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณป้าพอจะพาให้ผมไปลองทำดูได้ไหมครับได้ครับเชิญเลยครับผม
ได้ค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะค่ะ
ครับแล้วก็นี่จะเป็นส่วนของการทำแล้วก็วิธีการทำนะครับโดยมีวัตถุดิบมากมายนะครับที่จะสามารถทำเป็นยาหม่องหรือครีมทาผิวบรรเทาอาการต่างๆได้โดยมีวัตถุดิบหลักนั่นก็คือฟ้าทะลายโจรนั่นเองครับเดี๋ยวก็จะมีคุณป้านะครับช่วยสาธิตสอนว่าจะมีวิธีการทำอย่างไรแล้วก็มีวัตถุดิบอะไรบ้างเชิญเลยครับคุณป้าครับ
ค่ะ เอ่อ วัตถุดิบชนิดแรกนะคะ อันนี้คือวัสลินค่ะ
ครับผม ครับ
หรือปิโตรลาทัมนะคะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้คือกาล เอ่อ พิมเสนนะคะตัวนี้การบูน
ครับผม อืม
แล้วก็อันนี้ เอ่อ เมนทอนแล้วก็
ครับผม
บีแว็กหรือไข่ผึ้งนะคะ
ครับผม
แล้วก็สารสกัดสมุนไพรฟ้าทะลายโจร
อืม ครับ
แล้วก็สมุนไพรชนิดอื่นๆนะคะ
ครับผมแล้วผม
วิธีทำนะคะ
ครับ
วิธีทำก็คือเราจะหลอม เอ่อ ตัวน้ำมันกับตัวแว็กนะคะแล้วก็
ครับ
เอ่อ สารสาม สามชนิดนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ เอ่อ เมื่อหลอมละลายเสร็จแล้วเราก็ผสมสารสกัด
ครับ
เอ่อ ฟ้าทะลายโจรและสมุนไพรตัวนี้นะคะ
ครับผม
วิธีการสกัดสมุนไพรนะคะ
ครับผม
เอ่อ เราจะใช้น้ำมันนะคะ เป็นตัวทำ
อืม
ทำเอ่อ
ปฏิกิริยาสกัด
ทำสกัดนะคะทำการสกัดนะคะหรือตัวทำละลาย
ออกมา ครับผม อืม
เพราะว่าอย่างเช่น เอ่อ ตัวนี้จะเป็นพวกว่าน เป็นพวก เอ่อ พืชหัว
ครับผม
มันก็จะละลายใน อ่า สารสำคัญจะละลายในน้ำมันนะคะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อ่า ตัวที่วัตถุตั้งต้นเนี่ยจะเป็นน้ำมัน เพราะฉะนั้นน่ะ ตัวน้ำมันจะเข้ากับน้ำมันได้ดี ถ้าเราใช้น้ำก็มันจะเข้ากันไม่ได้
ครับ อืม
น้ำกับน้ำมันจะเข้ากันยากนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะใช้น้ำมันเป็นตัว
สกัดออกมา
ทำละลายเป็นตัวสกัดค่ะ
อืมโอเคครับและส่วนวิธีการทำก็คือก็มีแต่ละขั้นตอนนะครับเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค แล้วถ้าสมมุติเอ่อกรณีคนที่จะสามารถทำที่อยู่ที่บ้านได้นะครับโดยมีวัตถุดิบเพียงแค่นี้ก็สามารถทำได้แล้ว
สามารถทำได้แล้วค่ะก็ก็อย่างสมุนไพรแล้วแต่เราจะเลือกใส่
ใช่ครับ
อ่าสมุนไพรชนิดไหนลงไปเงี้ยค่ะ
อืม โอเคครับแล้วก็พอเราหลังจากที่เราทำเสร็จก็สามารถบรรจุลงแพ็กเกจได้หรือว่าทำเป็นแบบธุรกิจได้อะไรอย่างงี้ได้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเราสามารถทำเป็น
ครับ
เอ่อ ธุรกิจ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ออกจำหน่ายได้เลยค่ะ
อืมนะครับสมุนไพรแต่ละชนิดก็จะมีประโยชน์ทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับหากเรารู้จักที่จะนำมาใช้และศึกษานะครับแน่นอนว่าเราก็จะได้ประโยชน์ได้อย่างดีแน่นอนแล้วก็จะสามารถพัฒนาแล้วก็นำไปใช้ได้อย่างดีแล้วก็สืบต่อไปได้เรื่อยๆนั่นเองครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณบ้านด้วยนะครับที่
ค่ะ
สอนวิธีการทำด้วยเดี๋ยวผมจะเอาไปทำบ้างเผื่อผมจะได้แบบไปต่อยอดธุรกิจอะไรอย่างงี้นะต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผม
ค่ะ ได้เลยค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับและสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณป้าวัชรีชัยชมพูด้วยนะครับที่ให้ความรู้แล้วก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรบ้านปีละกาด้วยที่ให้ความรู้เกี่ยวกับหญ้าสมุนไพรของเราด้วยนะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ กับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ นะครับที่ให้ทางโครงงานเนี่ยนะครับโครงการได้ทำ ระบบฐานความรู้ด้านสมุนไพรหญ้าเป็นยาเพื่อส่งเสริมสุขภาพของชุมชนท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ